สวัสดีค่ะนักเรียนพบกันอีกแล้วนะคะครูบุษบารัตนวิทย์ค่ะ สอนวิชาภาษาอังกฤษระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สองนะคะ วันนี้เราจะไปเรียนรู้เกี่ยวกับการใช้ like ในประโยคคำถาม yes no question กันนะคะ นักเรียนพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ ไปเรียนรู้กันเลยค่ะ นักเรียนอย่าลืมดู English Exercise หน้า หนึ่งร้อยสี่ ถึงหน้า หนึ่งร้อยห้า นะคะ ประกอบไปด้วยก็ได้นะคะ ไปเลยค่ะ ก่อนอื่นเรามาทบทวนการใช้ like ในประโยคบอกเล่าและปฏิเสธกันก่อนนะคะ ที่เรียนไปแล้วจำได้ไหมคะ โครงสร้างประโยคบอกเล่าประกอบไปด้วยอะไรคะ ขึ้นต้นด้วยประธานพหูพจน์ I you we they นะคะ แล้วก็ตามด้วย like แล้วก็ตามด้วย a an the หรือคำนามนับได้ แล้วก็นามนับไม่ได้นะคะ แล้วก็นามพหูพจน์ ต่อไปถ้าเป็นประธานเอกพจน์ he she it นะคะ จะตามด้วย likes นะคะ เป็นประธานเอกพจน์กริยา like ต้องเติม s แล้วก็ตามด้วย a an the หรือคำนามนะคะ นามนับได้ นับไม่ได้นะคะ แล้วก็นามพหูพจน์ค่ะ ต่อไปนะคะ ลองมาดูตัวอย่างประโยคบอกเล่ากันก่อนนะคะ อ่า she likes tomato she likes tomato หล่อนชอบมะเขือเทศนะคะ ต่อไป they like juice they like juice เขาทั้งหลายชอบน้ำผลไม้ Tim likes meat Tim likes meat ทิมชอบเนื้อสัตว์ นักเรียนสังเกตดูนะคะ ประโยคบอกเล่าขึ้นต้นด้วย she เพราะนั้นกริยา like เติม s นะคะ ประโยคที่สองขึ้นต้นด้วย they เพราะฉะนั้นกริยา like ไม่ต้องเติม s เพราะเป็นประธานพหูพจน์ ทิมนะคะ เป็นชื่อทิมคนเดียว เพราะฉะนั้นเป็นประธานเอกพจน์ เพราะฉะนั้นกริยา like เติม s ค่ะ ต่อไปนะคะ โครงสร้างประโยคปฏิเสธที่เราเรียนกันไปนะคะจำได้ไหมคะ ถ้าขึ้นต้นด้วยประธานนะคะ ประธานพหูพจน์ I you we they จะตามด้วย don't ซึ่ง don't นั้นย่อมาจาก do not นะคะ แล้วก็ตามด้วย like แล้วก็ a an the หรือคำนามนะคะ นามนับได้ นามนับไม่ได้ แล้วก็นามพหูพจน์ ถ้าเป็นประธานเอกพจน์นะคะ จะนะคะขึ้นต้นด้วย he she it แล้วก็ตามด้วย doesn't นะคะ doesn't นั้นย่อมาจาก does not นะคะ แล้วก็ตามด้วย like แล้วก็ตามด้วย a an the หรือคำนามนับได้ นับไม่ได้ แล้วก็นามพหูพจน์นะคะ พอจำได้ไหมคะ ต่อไปนะคะเรามาดูตัวอย่างประโยคปฏิเสธกันนะคะ Nan doesn't like bread. Nan doesn't like bread. แนนไม่ชอบขนมปังนะคะ ตัวอย่างประโยคปฏิเสธต่อไปเลยนะคะ The students don't like peaches. The students don't like peaches. นักเรียนหลายคนไม่ชอบลูกพีชนะคะ ต่อไป He doesn't like yogurt. He doesn't like yogurt. เขาผู้ชายไม่ชอบโยเกิร์ตนะคะ นี่คือตัวอย่างประโยคปฏิเสธนะคะ ต่อไปเรามาดู like ในประโยคคำถาม yes no question กันเลยนะคะ ก่อนอื่นเรามาดูโครงสร้างประโยคคำถามของมันก่อนนะคะอ่าถ้าขึ้นต้นด้วย do นั้นจะตามด้วยประธานพหูพจน์ I you we they และตามด้วย like แล้วก็ตามด้วย a an the หรือคำนามนับได้นับไม่ได้แล้วก็นามพหูพจน์นะคะ ถ้าเป็นประธานเอกพจน์มันจะขึ้นต้นด้วย does นะคะ does ตามด้วย he she it แล้วก็ตามด้วย like นักเรียนสังเกตขึ้นต้นด้วย does ในคำถาม he she it นะคะ like ไม่ต้องเติม s นะคะ ต่อไปตามด้วย a an the หรือคำนามนับได้นับไม่ได้แล้วก็นามพหูพจน์นะคะ โอเคนะคะ เข้าใจไหมคะ ต่อไปนะคะ เวลาตอบเนี่ยนะคะ เราจะตอบสองรูปแบบคือว่าใช่กับไม่ใช่ ถ้าตอบว่าใช่เราก็จะตอบว่า yes แล้วก็ตามด้วยประธาน I you we they แล้วก็ตามด้วย do นะคะ ในกรณีที่เป็นประธานพหูพจน์นะคะ ต่อไป yes ตามด้วย he she it นะคะ ถ้าประธานเอกพจน์จะตามด้วยคำว่า does ค่ะ ต่อไปนะคะ อีกอันหนึ่งก็คือตอบว่า no นะคะ no แปลว่าไม่ใช่นะคะอ่ะก็จะตอบว่า no ตามด้วย I you we they แล้วก็ don't ซึ่ง don't นะคะ เราเรียนมาแล้วย่อมาจาก do not ต่อไป ถ้าประธานเป็นเอกพจน์ก็จะตอบว่า no he she it แล้วตามด้วย doesn't doesn't นั้นย่อมาจาก does not คงจำกันได้นะคะ ค่ะ ก่อนอื่นเรามาทบทวนการใช้ do กับ does ก่อนนะคะ นักเรียนยังจำได้ไหมคะ ถ้าใช้ do เนี่ยจะใช้กับประธานอะไรบ้างนะคะ I you we they แล้วก็นามพหูพจน์นะคะ จะใช้ขึ้นต้นด้วย do ค่ะ ต่อไปถ้าขึ้นต้นด้วย does นะคะ จะใช้กับประธาน he she it แล้วก็นามเอกพจน์นะคะ โอเคนะคะ เข้าใจกันแล้วนะคะอ่าไปต่อกันเลยค่ะ ต่อไปเราดูตัวอย่างประโยคคำถามกันนะคะอ่าเราจะให้จากประโยคบอกเล่าก่อน Jenny likes water. Jenny likes water. อ่าเมื่อกี้เราเรียนโครงสร้างแล้ว Jenny ขึ้นต้นด้วยอะไรคะ Does นะคะ เพราะว่า Jenny คนเดียวก็เป็น Does Jenny like water? Does Jenny like water? Jenny ชอบน้ำใช่ไหมนะคะ ถ้าใช่ก็ตอบว่า Yes, she does. Yes, she does. Jenny เปลี่ยนเป็น she นะคะ ถ้าไม่ใช่ก็ตอบว่า No, she doesn't. No, she doesn't. ต่อไปนะคะ เป็นภาพไข่ใช่ไหมคะอ่าให้มาว่า he likes eggs. He likes eggs. เขาชอบไข่นะคะ เราจะเปลี่ยนเป็นประโยคคำถาม นักเรียนดูที่ประธาน ประธานคือ he เพราะฉะนั้นขึ้นต้นด้วย does นะคะ ก็เป็น does he like eggs? Does he like eggs? นะคะ he เมื่ออยู่ในประโยคนะคะ ต้องเขียนตัวพิมพ์เล็กนะคะ เขาชอบไข่ใช่หรือไม่นะคะ ถ้าใช่ก็ตอบว่า Yes, he does. Yes, he does. ถ้าไม่ใช่ก็คือ No, he doesn't. No, he doesn't. ต่อไปนะคะ ให้ภาพชีสนะคะ You like cheese. You like cheese นะคะ เปลี่ยนเป็นคำถามก็คือ Do you like cheese? Do you like cheese? คุณชอบเนยใช่หรือไม่นะคะ ถ้าใช่ก็ตอบว่า Yes, I do. Yes, I do. ถ้าไม่ใช่ก็ No, I don't. No, I don't. นักเรียนอย่าลืมนะคะ ถาม you ต้องตอบเป็น I ค่ะ ดูตัวอย่างประโยคต่อไปนะคะ Sam and Matt like jam. Sam and Matt like jam นะคะอ่า Sam and Matt กี่คนคะสองคน เพราะฉะนั้นขึ้นต้นด้วย do อ่าก็เป็น Do Sam and Matt like jam? Do Sam and Matt like jam? นะคะ Sam และ Matt ชอบแยมใช่หรือไม่อ่าถ้าใช่ก็ตอบว่า Yes, they do. ถ้าไม่ใช่ก็ตอบว่า No, they don't นะคะ นักเรียนสังเกต Sam and Matt สองคน เพราะฉะนั้นเปลี่ยนเป็น they โอเคนะคะ ตัวอย่างประโยคต่อไปนะคะ เป็นภาพอะไรคะ ไอศครีมนะคะ นักเรียนชอบทานไหม ชอบอยู่แล้วนะคะอ่าให้มาว่า she likes ice cream. She likes ice cream นะคะอ่าเราจะเปลี่ยนเป็นประโยคคำถามคือ Does she like ice cream? Does she like ice cream? นะคะ เธอชอบไอศครีมใช่หรือไม่นะคะ ถ้าใช่ก็ตอบว่า Yes, she does. Yes, she does. ถ้าไม่ใช่ก็คือ No, she doesn't. No, she doesn't. โอเคไหมคะ คะเราลองมาทดสอบความรู้ที่เราเรียนไปนะคะ ก่อนอื่นเราจะมาเติม do และ does กันก่อนค่ะ นักเรียนพอจำได้ไหมคะ ถ้า do ใช้กับประธานอะไรคะ ใช้กับประธานพหูพจน์ ส่วน does นั้นใช้กับประธานเอกพจน์ถูกต้องค่ะ อ่ะ ดู number one จุดจุดจุด he like juice he like juice อ่านักเรียนสังเกตประธานในที่นี้คือ he เพราะฉะนั้นจะขึ้นต้นด้วยอะไร อ่าคิดดูสิคะ Number two Jane and Joe like spaghetti Jane and Joe like spaghetti อ่าเจนและโจสองคนใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นใช้ อ่านักเรียนเติมเลยค่ะ Number three The students like cookies The students like cookies อ่านักเรียนสังเกตประธานในที่นี้คือ the students หลายคนใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเติม Number four They like steak They like steak อ่านักเรียนสังเกตประธานคือ they เพราะฉะนั้นเติม Number five Your brother like fruit Your brother like fruit อ่านักเรียนสังเกตประธานคือ your brother เก่งมากอ่ากี่คนคะดูให้ดีค่ะ ต่อไป number six นะคะ She like bananas She like bananas อ่านักเรียนสังเกตดูประธานคือ she เพราะฉะนั้นขึ้นต้นด้วยข้อต่อไปเลยนะคะ number seven The children like coffee The children like coffee นะคะ นักเรียนสังเกตประธานคือ the children อ่าเพราะฉะนั้นใช้ โอเค ข้อต่อไปนะคะ number eight The girls like butter The girls like butter อ่าประธานคือ the girls เพราะฉะนั้นใช้ โอเค number nine นะคะ Lisa like cheese Lisa like cheese อ่าสังเกต Lisa คนเดียว เพราะฉะนั้นใช้ โอเค ข้อสุดท้ายแล้วนะคะ number ten You like milk You like milk อ่าประธานอะไรคะ you you ใช้อะไรนะคะ เอาละค่ะนะคะ เดี๋ยวเราไปดูเฉลยพร้อมกันเลยค่ะ อ่า เรามาดูเฉลยกันเลยนะคะ number one เติมอะไรคะ does อ่า ก็เป็นอะไรคะ Does he like juice Does he like juice นะคะ ที่ใช้ does เพราะประธานเป็น he ถูกต้องไหมคะ ต่อไป number two Do Jane and Joe like spaghetti? Do Jane and Joe like spaghetti? อ่า เจนและโจ เพราะนั้นคือ do number three คือ do เพราะ the students นะคะ หลายคนเพราะฉะนั้นเติม do นะคะนะคะ Do the students like cookies? Do the students like cookies? ต่อไป number four Do they like steak? นะคะ เติมคำว่า do เพราะประธานเป็น they Do they like steak? Do they like steak? นะคะ ถูกต้องไหมคะสี่ข้อแล้ว ใครถูกหมดเลยค่ะ ต่อไป number five Your brother เพราะฉะนั้นเติมอะไรคะ Does ก็เป็น Does your brother like food? Does your brother like food? โอเค อ่ะ ดูข้อต่อไปนะคะ number six เฉลยว่าอะไรคะ Does ถูกต้องไหมคะ อ่า เป็น Does she like bananas? Does she like bananas? เพราะว่า she เป็นเอกพจน์ เพราะฉะนั้นเลยขึ้นต้นด้วย does ต่อไป number seven คือ do เพราะว่า the children the children เป็นพหูพจน์นะคะ ก็เป็น Do the children like coffee? Do the children like coffee? อ่า นะคะ ถูกต้องไหมคะ เจ็ดข้อแล้ว ต่อไป number eight นะคะคำตอบคือ do ก็เป็น Do the girls like butter? Do the girls like butter? เพราะว่า the girls เป็นพหูพจน์เลยใช้ do ต่อไป number nine นะคะ เฉลยว่า does ก็เป็นอะไรคะ Does Lisa like cheese? Does Lisa like cheese? โอเค ข้อสุดท้ายนะคะ ประธาน you เพราะฉะนั้นคำตอบคือ do อ่ะก็เป็น Do you like milk? Do you like milk? โอเค สิบข้อแล้วใครถูกหมดเลย เยี่ยมมากค่ะ โอเคนะคะ เรามาทบทวนกันนะคะ จากที่เรียนวันนี้นะคะ เรื่องของ like ในประโยคคำถามนะคะ yes no question อ่า เรามาสรุปนะคะ โครงสร้างของมันประกอบไปด้วยอะไรคะ ถ้าขึ้นต้นด้วย do ประธานพหูพจน์นะคะ do บวก I you we they นะคะ แล้วก็ตามด้วย like นะคะ ตามด้วย a an the หรือคำนามนับได้ นับไม่ได้ แล้วก็นามพหูพจน์ แล้วก็ question mark นะคะ ต่อไปถ้าประธานเอกพจน์เราจะขึ้นต้นด้วย does นะคะ ตามด้วย he she it แล้วก็ตามด้วย like แล้วก็ a an the หรือคำนามนับได้ นับไม่ได้ แล้วก็นามพหูพจน์ แล้วก็ใส่ question mark ท้ายสุดด้วยนะคะ ต่อไปส่วนการตอบนะคะ นักเรียนจำได้ไหมคะ ถ้าใช่เราก็จะตอบว่า yes นะคะ แล้วก็ตามด้วย do หรือ does นะคะ ถ้าเป็นประธานพหูพจน์เราก็จะใช้ do ถ้าเป็นเอกพจน์เราก็ใช้ does ส่วนถ้าไม่ใช่ก็จะตอบว่า no นะคะ แล้วก็ตามด้วย don't หรือ doesn't นะคะ don't นั้นก็คือพหูพจน์ ประธานพหูพจน์ ส่วน doesn't นั้นคือประธานเอกพจน์นะคะ เป็นไงคะ เข้าใจไหมคะ สำหรับวันนี้นะคะ นักเรียนทำแบบฝึกหัด English Exercise หน้า หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบหก ด้วยนะคะ แบบฝึกหัดที่ สิบห้า ถึง สิบหก ค่ะ นะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าต่อไปค่ะ บ๊ายบาย